สวัสดีครับกิตติครับ ThaiTime Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านครับวันนี้มาสุพรรณครับโครงการสำรวยค้าไม้ครับข้างหลังผมครับวันนั้นถ่ายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม สี่สิบสอง ตารางเมตรขาย สี่แสนห้าหมื่น บาทบอกว่าดูมาจากกิตติลดได้เป็นหมื่นกี่หมื่นแล้วแต่ลูกค้าต่อรองอยู่ที่ความสามารถลูกค้าว่าจะอยู่ไกลอยู่ใกล้แค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าถ้าลูกค้าต่อรองอีก สี่แสนห้าหมื่น บาท สี่สิบสอง ตารางเมตรผมว่าตกตารางเมตรละหมื่นต้นๆถูกมากๆท่านผู้ชมไปดูบ้านดีกว่าครับ วันนี้เสียงอาจจะดังนะท่านผู้ชมเพราะอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะ นะร้านสำรวยค้าไม้มีบ้านสองหลังนะท่านผู้ชมนี่หลังนี้หลังเล็กนะฮะหลังนู้นสองแสนห้าหมื่นบาทหลังนี้สี่แสนห้าหมื่นบาทต่อรองได้อีกนี่ท่านผู้ชม นะครับบอกว่าดูมาจากกิตินะครับเสาหน้าแปดจัดให้ไปเลย นะเสาใหญ่ครับแต่เสาสองเสาฝั่งด้านขวานี่อาจจะเจ็ดครึ่งนะท่านผู้ชม ก็แต่ดีว่าเสาหน้าหกนะอ่าโอเคนะครับนี่คือบ้านทรงจั่วบังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่เสาหน้าเจ็ดหน้าแปดนะครับ บันไดมีสามขั้นระเบียงหนึ่งเมตรห้าสิบคูณ สามเมตรนะครับมีหนึ่งห้องรับแขกด้วยนะฮะสี่เมตรอ่าห้าเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะฮะห้องรับแขกใหญ่นะท่านผู้ชมห้องนอนสองห้องครับสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมบรรยากาศหน้าบ้านนะฮะเสร็จใหม่ๆลงสีมาภายใน สี่ห้า วันนะเพิ่งเสร็จกิติมาเจอชี้เป้าซื้อบ้านไปเลยครับหลังนี้สุดยอดไม้เต็งนะฮะไม้เต็งนะครับบ้านหลังนี้ไม้เต็งไม้เนื้อแข็งนะครับท่านผู้ชมมีไม้ตัวอื่นรวมอยู่ด้วยอย่างจะเช่นไม้ประดู่ไม้มะค่ารวมบ้างนิดหน่อยครับท่านผู้ชมนี่ชายคายื่นมาประมาณหนึ่งเมตร ขอโทษทีนะเจ็ดสิบห้าเซนนะครับนี่ดูเสาก่อนเกรด เอ เลยท่านผู้ชม นะครับเสาหน้าแปดนะฮะมีสองเสาที่ว่าอ่อนไปนิดนึงเนี่ยเนี่ยสองเสาเนี่ยท่านผู้ชมอ่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเจ็ดเจ็ดอ่ะเออเสาหน้าเจ็ดสองเสาต้องนั้นหน้าแปดนะฮะอ่อนอ่อนหน่อยนึง อ่าบอกก่อนว่าเสาก็ได้หน้าแปดมาเขาเหลานะท่านผู้ชมได้หน้าเจ็ดมาเขาเหลานะฮะอ้าวโอเคนะครับนี่คือฝั่งด้านข้างและด้านหลังนะท่านผู้ชมมีบานประตูด้วยบ้านหลังนี้ความพิเศษนะครับมีประตูบานสไลด์นะฮะท่านผู้ชมมีหน้าต่างบานสไลด์มีประตูปิดเปิดระหว่างห้องนี่เป็นประตูลูกบิดบานทึบนะครับ แล้วก็ภายในตีด้วยสมาร์ทบอร์ดทั้งหลังเลยครับภายในนะ ส่วนภายนอกเป็นไม้อย่างที่เห็นครับคือไม้เต็งครับท่านผู้ชมดูนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมด้านในหน่อยนะครับ วันนี้กิติ ThaiTime Channel ชี้เป้าซื้อบ้านครับ นี่บรรยากาศนะครับหน้าบ้านนะฮะอีกทีนะครับสามขั้นบันไดความสูงก็ไม่เกินเจ็ดสิบเซนนะครับ เสนี่โอ้โหดูเสหนาท่านผู้ชมดูเสหนาก่อน สองนิ้วนะครับหวานหนาสองนิ้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมสวยงามครับลงสีธรรมชาติเลยครับสีเนื้อไม้นะฮะไม่มีการย้อมสีนะท่านผู้ชม โอเคนะครับระเบียงหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามนะครับ นี่บรรยากาศหน้าห้องนะครับนี่บรรยากาศหน้าห้องก่อนดูในห้องก็ดูฝ้าเพดานก่อนท่านผู้ชม อ่านี่ใช้ไม้ตีนะครับนี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับเป็นกระจกแล้วก็มีลูกเล่นนะครับบานประตูบานสไลด์นะฮะเป็นบานทึบนะฮะบานประตูนะครับ นี่ขอโทษทีผมมืออาจจะไป เปิดแสดงหน่อยนึงอ่าไม่เป็นไรฮะลื่นไหลดีครับนี่ฮะกว้างสามเมตรลึกห้าเมตรห้าสิบนะครับห้องนี้นะฮะ นี่ท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ลึกเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตรตัดระเบียงไปหนึ่งเมตรห้าสิบที่เหลือก็เป็นห้องรับแขกทั้งห้องเลยครับท่านผู้ชมที่เห็นขาวๆนี่ลงสีขาวใช้สมาร์ทบอร์ดนะครับสมาร์ทบอร์ดไม่ใช่ซีเมนต์บอร์ดไม่ใช่ แผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับท่านผู้ชมพวกน้องโดนความชื้นไม่ได้แต่นี่โดนความชื้นได้นะครับสมาร์ทบอร์ดที่ก็ตีในห้องน้ำนะท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาเป็นฝาเนี่ยโดยสวยอะ เป็นฝาสวยนะครับท่านผู้ชมนี่คือห้องรับแขกนะครับบรรยากาศพื้นไม้นี่ไม้แผ่นใหญ่ยาวนะท่านผู้ชมนี่ลักษณะการทำบ้านร้านสำรวยค้าไม้ครับมีสองห้องนอนนะฮะอย่างที่ผมบอกบอกนะครับตรงห้องรับแขกมีบานประตูปิดเปิดให้หนึ่งบานนะครับสำหรับลูกค้าต่อห้องครัวห้องน้ำได้นะฮะต่อพื้นที่ลงข้างๆสบายๆนะฮะหนึ่งโครงการร้านสำรวยค้าไม้นะฮะตอนนี้มีสองหลังนะครับมีหลังเล็กด้วยนะครับหลังเล็กนี่ทำเสร็จมาเกือบเดือนแล้วฮะยังไม่ออกนะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทหลังนี้ฮะ เสร็จใหม่ๆไปถึงห้าวันนะครับขาย สี่แสนห้าหมื่น บาทห้องรับแขกเราดูมาแล้วมาดูห้องนอนต่อครับบรรยากาศภายในห้องนอนนะฮะไซส์ สมาร์ทบอร์ดตีนะฮะนี่ดูฮะท่านผู้ชมพื้นไม้นะฮะ สมาร์ทบอร์ดตีห้องนี้สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบท่านผู้ชมหน้าต่างบานสไลด์นะท่านผู้ชมดูนะฮะเนี่ยสไลด์นะฮะ นี่ฮะสไลด์นะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ นี่ข้างหลังก็มีหนึ่งบาน สองบานด้วยนะครับหน้าต่างบานสไลด์นะครับอ่ะเดี๋ยวกิตติสรุปให้ฟังนิดหนึ่งท่านผู้ชม โอเคครับบ้านหลังนี้นะฮะอ่ารถยนต์วิ่งเสียงดังไปหน่อยวันนี้ไม่ว่ากิตตินะครับ ครับผมบ้านหลังนี้นะฮะท่านผู้ชม เป็นบ้าน ร้านสำรวยค้าไม้นะครับ บ้าน กว้างหกลึกเจ็ด สี่สิบสองตารางเมตรราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทลูกค้าบอกว่าดูมาจากกิตตินะครับลดได้อีกเป็นหมื่นจะไกลไกลแค่ไหนอาจจะอาจจะสองหมื่นอาจจะสามหมื่นแล้วแต่ลูกค้าความสามารถครับมันอยู่ที่ไกลใกล้ไกลด้วยนะเดี๋ยวลูกค้าจะกล้าใจผิดนะฮะ นะครับมีหนึ่งระเบียงนะครับมีหนึ่งห้องรับแขกบานประตูสไลด์นะท่านผู้ชมนะฮะห้องรับแขกใหญ่ใหญ่ห้าเมตรห้าสิบคูณ สามเมตรห้องนอนสองห้องสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะครับกดติดตามให้ กิตติด้วยชี้เป้าซื้อบ้านหลังนี้สวยมากๆอยู่สุพรรณบุรีร้านสำรวยค้าไม้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า แปด สี่ ห้า เก้า สองดูใต้คลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทต่อรองได้อีกแค่บอกว่าดูมาจากกิตติอย่าลืมวันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามให้บ้านของเราโทษทีนะ ThaiTime Channel ด้วยนะครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ